อ้าวมาในห้องน้ำแล้วอ้าว คุณยายมานี่ได้ไง แล้วอีกเพลงหนึ่งไหวไหมมือกลอง
ไม่ไหว
ไม่ไหว <laughs> สาธุครับ โอเคมาแล้ว
อย่าลืมกดติดตามน้องกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับรู้เหรอเราจะไปไหนเนี่ย <laughs> เราจะไปไหนวันนี้เราจะไปไหนกัน วันนี้เราจะไปไหน
ไปห้องอัด
เราจะเดินทางไปอัดตีกลองนะครับโอเคไหมใช่
อาติกรอย่างไง
อย่างไกลเลยใช่ไหมไกลมากเลย
รอบนี้นอนแน่นอน
เพิ่งมารับน้องมือกลองจากโรงเรียนด้วย
หลับ
วันนี้จะพาไปอัดเข้าห้องอัดครั้งแรก
เดี๋ยวเจอกัน
สู้ไหม
ตอนแรกไงสองครั้งเลย
สองครั้งแล้วเหรอไปรอบก่อนไปลองห้องไง ไปอัดเพลงอะไรบ้างรู้จักจำได้ไหมเพลงอะไรนะ
เขามีอะไรกันนักกันหน
เพลงอะไรบ้าง
อยู่
า
อะไรนะ
อยู่
อะไร Love You อะไร Love You วีอะไรนะ
ฮัลโหลค่ะ
อยู่
<laughs> แล้วอีกเพลงหนึ่งอ่ะ
อ๋อสวัสดีจ้ะรับหลานอยู่ที่โรงเรียน
เออ The Day Lazy Song เดี๋ยวไปเจอกันที่ห้องนะครับผม
ฮัลโหลค่ะ ใครคะ
ลุย
เบนเน่เหรอคะ
ติดอยู่เลย
อ๋อขึ้นมหาลัยปีหนึ่งแล้วค่ะ
กองนะตอนนี้เรามาเดินทางมาถึงแล้วนะครับใช่ไหม
มาถึงแล้วค่ะ
เปลี่ยนเสื้อเรียบร้อยโอ้โห
เมื่อกี้หลงทาง
<laughs> หลงทางที่ไหน
แต่บาง
หลงทางตรงไหน
เมื่อกี้ไม่รู้เลย
เอ้ยช่วยเหรอ
ขึ้นทางด่วนแล้วหลงค่ะ
คือทางหลวงหลงทางนะตอนนี้เรามาถึงแล้วเดี๋ยวรอก่อนนะคิวห้องยังไม่ว่างอ่ะ มาถึงฝนก็ตกพอดีเลย คุณยายมาด้วย เดี๋ยวรอเวลาก่อนนะโอเคไหมครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
ไปลุยกันเลย
ไปลุยกันเลยเหรอ <laughs> โอเคโอเคตอนนี้เรามาถึงที่ไหนแล้วนะ เรามาอยู่ในห้องซ้อมแล้วนะใช่ไหมครับBlack Box Music นะโอ้โห นี่Black Box Music เขาตั้งอยู่ตรงพระราม 9นะโอ้โหสนใจมาซ้อมดนตรีกันได้นะครับ มีขนมด้วยไหนขนม <laughs> เดี๋ยวซ้อมเสร็จแล้วเดี๋ยวตีเสร็จแล้วได้ขนมโอเคไหม ขนมแมวหรือขนมคนแสดงว่ามือกลองแย่งแมวกิน ใช่ไหม <laughs> ป้าเดี๋ยวไปในห้องซ้อมกันเลยดีกว่าว่ายลุยเดินป้า เอ้ย <laughs> มาเยอะเลยนะคนเข้า อ้าวมาแล้วมาแล้วอ้าว คุณยายมานี่ได้ไง <laughs> ซ้อมแล้วนะครับ นี่ลุงอิดนะครับนี่ลุงอิดเจ้าของห้องซ้อม อิดเหมือนกัน ใช่ไหมคนนี้ก็อิดเหมือนกันใช่ไหม
คนนี้อิดดื้อปะ
อันนี้คนนี้อิดออด <laughs> คนนี้อิดออด
ไปลูกๆปะ
เดี๋ยวขอเวลาเตรียมตัวให้น้องมือกลองก่อนนะครับผมโอเคไหม
โอเค
เดี๋ยวเจอกันนะคะ
โอเค ลุงอิดกำลังทำอะไรครับลุงอิด
ครับ
กำลังทำอะไรครับ
Setup ครับ Setup ในโปรแกรมเลย
อิดออดอิดออด อิดออด <laughs> อิดออดทำอะไรครับอิดออด
ลืมโปรแกรม
<laughs>
มาเข้าห้อง
เตรียมพร้อมหรือยังเตรียมพร้อมหรือยัง
เตรียมแล้ว
เตรียมแล้วนะอันนี้พร้อมใช่ไหมเนี่ย
ไปไหนเนี่ย
ฮะ
ลูกแก้วจะไปไหนเนี่ย
วันนี้ใส่ชุดอะไรมาเนี่ยชุดโรงเรียนอะไรมา กลับจากโรงเรียนเลยใช่ไหมเนี่ยโรงเรียนอะไรเนี่ยครับไหนบอกหน่อยสิ
สอง
อยู่ห้องอะไร
ห้องพักที
อนุบาลอะไรอนุบาล2ห้องอะไรนะ
ห้องพักที
มีครูอะไรเป็นครูประจำชั้น
คุณนุช ออน
ครูนุชกับครูออนนะโอเคเดี๋ยวส่งคลิปให้ครูนุชนะโอเคนะ ได้ยินฟ้า ได้ยินหรือเปล่า ได้ยินใช่ไหม ได้ยินฟ้าปะ กอง ได้ยินฟ้าไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ได้
ไม่ได้ยินน่ะ
ไม่ได้ยินอะไรเสียงเพลงเบาๆไปใช่ไหม
ดังไป
การสลับร่างนะครับทำการสลับร่าง <laughs> การสลับร่างนะเราจะอ่านอีกเพลงหนึ่งนะ เราจะบาดเพลงอดีอดีนะ แล้วอีกเพลงหนึ่งไหวไหมมือกลอง
ไม่ไหว
ไม่ไหว <laughs> เปลี่ยนชุดแล้วนะครับเปลี่ยนชุดแล้ว วันนี้เป็นพี่อะไรนะพี่ไฮเปเปอร์แพนนะทรงอย่างแบด ใช่ไหม โอ้
ไม่เอามาดูเลย
1 2 3 4ทำจังหวัดด้วย ตรงขาตรงขา 1 2 3
อ้าว
ไม่หลุดอ่ะ เมื่อกี้ไม่หลุด
กองเป็นไงบ้างสนุกไหม สนุกนะ <laughs> ไหนไปขอบคุณนะอิดก่อนไป นะอิดขอบคุณครับ <laughs> โอเค นะ เดี๋ยวฝากกดติดตามร้านอะไรนะครับนกอง ร้านอะไรอ่านสิ ห้องซ้อมดนตรี Black Box นะครับ
Black Box Music ครับ
นี่นะฝากหน่อยฝากหน่อย
ฝากร้านครับห้องซ้อมดนตรี Black Box Music นะครับผม
โอเค เดี๋ยวผลงานเดี๋ยวในเพลงเราจะส่งลิงก์ให้นะครับ เดี๋ยวโพสเพลงไม่ได้ติดลิขสิทธิ์ <laughs> ลิขสิทธิ์บาร์เลยช่วงนี้โอเคนะไหนฝากอะไรมือกอง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
กดไลค์โอเคกดอะไรนะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
กดอะไรกดติดอะไร
ช่องอะไรชื่อช่องอะไร
ง
อย่าลืมกดติดตามน้องมือกลองด้วยนะครับ
ง โอเค โอเคครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายลุงอิดด้วย ลุงอิดหรือน้าอิด <laughs> เอินอะไร
อย่าลืมกดติดตามน้องมือกลองด้วยนะคะ